คือว่าวันก่อนผมไปห้างมานะครับแต่วันนั้นน่ะห้างไฟไหม้เว้ยพอผมจหนีไปทางบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละบันไดแม่งหายไปเลยเว้ยโอ้ยโ,โดนไฟไหม้หมดเลยอะ่ะเปล่าบันไดหนีไฟเฮ้ยเ <Hey, S 2> <Hey, S 1> พื่อนตอนนี้ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างวะเริ่มเย็นแล้วจิงดิท้าวันี่ชลบุรีเพิ่งจะบ่ายสององอกูหมายถึงอากาศไอ้สัตว์เอาละนักเรียนถ้าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียนเอา้าแล้วทำไมไม่กู้กสิกรน,นะฮะ มีเงิน100บาทให้มึงยืมไป50จะเหลือเท่าไหร่เหลือ5 0ดิบพิษเหลือ100่้เอาทำไมอะเพราะกูไม่ให้ยืมเอาใหม่เอาม่เอามีเงินร้อยบาทให้มึงยืมไป50จะเหลือเท่าไหร่เหลือ100รอเท่าเดิมพิษเหลือ50เพราะกูให้ยืมแต่กูไม่เอาเอองั้นถูกป้ากาแฟแก้วหนึ่งดิจ้าได้แล้วจ้ะเฮ้ยป้ากาแฟอะไรเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งหยากใยเกาะเต็มแก้วเลยเนี่ยอือกาแฟโบราณจ้ะลูกเฮ้ย เมื่อเช้าเว้ยเดินไปเปิดตู้เย็นกระเด็นเลยสัตว์ทำไมวะไฟช็อตเหรอเจอผักสักโอ้ยเจ็บหัวเอ้ยเป็นไรผมยิกคุณขับรถผิดกฎนะครับผิดยังไงครับคุณตำรวจขับเร็วเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่ผมยังขับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับอ๋องั้นขอโทษด้วยครับไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะไปสมัครงานเว้ยนัดเขาไว้8โมงแต่ไปถึงนะเว้ยต้องกลับมาเนี่ยอ้าวทำไมอ่ะก็หน้าประตูอะแม่งเขีว่าเลื่อนนะดิ่องง วันนี้มีการแข่งขันด้วยนะเว้ยเฮ้ยจิมดิไหนวะไม่เห็นมีไก่สักตัวเลยไก่พอกูไปซื้อสีทาบ้านมาใหม่เว้ยเป็นไงมัง่ง่ะเจ๋งมากเลยเว้ยมาทำการบ้านด้วยตัวเองฮะอะไรมันไม่ลอกลอกพอวันก่อนครับทำไมครับ ขับรถอยู่ดีๆยางม่นรั่วร้านปะยางข้างทางก็มีนี่ครับโอ้ยกูไม่รอหรอกปะยางเฮียเลย24ชั่วโมงคือวันนี้ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับโจ๊ะๆจัดมาการละครหนึ่งนานมาแล้วมีต้นโออิชิเพียวริคุยูนิฟอิชิตันอาศัยอยู่ในสวนแห่งหนึ่งจบแล้วนิทานเชีย่ยอะไรของมึงเนี่ยนิทานชาดกไอ้เฮียไอ้สักอะไรก็ด่ามึงไงอ๋อไอ้เสือ้อไอก้กาง,งเกงไอ้กางเกงไงอะไรก็ด่ามึงไงด่ายังไง กูด่าเป็นชุดเมื่อวานครับไปหาสมุดที่ห้องอังกฤษแล้วไงต่อฮะอาจารย์ฝรั่งถามว่า what are you doing here แล้วมึงตอบเขาไปว่าไงวะผมตอบไปว่าโอเชียนนะครับฮะอะไรของมึงก็โอเชียนแปลว่ามาหาสมุดไงถ้าพ่อแม่มึงจมน้ําอยู่อ่ะมึงช่วยได้คนเดียวอ่ะมึงจะช่วยใครช่วยแม่ดิชัดเลยทําไมวะพ่อองตายในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าทาให้ผมถึงอ้วนทําไมฮะเพราะผมใช้ซันซิ ใช้แล้วผมมีน้ำหนักขึ้นใน7วันวันก่อนครับทำไมครับแฟนผมตอนอาบน้ำนี่ดูไม่ได้เลยครับทำไมเ่ะครับหุ่นไม่ดีมันเป็นประตูครับสวัสดีครับช่างวันนี้ผมเอาคอมมาเพิ่มแรมมาครับจะเพิ่มจากเท่าไหร่ดีครับเพิ่มจากแรม11คั่าเป็นแรม15บ้าคั่มครับคิดเท่าไหร่ครับพี่อื้อเพิ่มสฝามืดเลยนะครับเนี่ยดายิ้มว่ามึงเป็นลูกครึ่งสัญชาติอะไรเออพ่อกูเป็นแขกอืมแล้วแม่มึงไงแม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟ วันก่อนเว้ยกูเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้าหยิบเสื้อเลยต้องยืนรอหน้าตู้ตั้งนานแปลกจังเกิดอะไรขึ้นเหรอครับกูเจอชุดนอนเลยไม่กล้าปลุกเกรงใจสักอาจารย์หนูครับผมมาสักยันครับเออจะสักรูปอะไรดีล่ะรูปปลาผู้ชายครับหืม เป็นไงว่าปลาผู้ชายก็ปลาคราฟไงครับมีแต่ปลาตีเนี่ยเอาไปแดกก่อนนะพ่อครับมีคนบอกว่าบ้านเรามีผีเฮ้ยบิบีิหรอกพ่ออยู่มาเป็นสิบปีไม่เคยเห็นเลยก็คนใช้มาบอกผมเมื่อตะกี้ครับงั้นเก็บของเถอะลูกบ้านเราไม่มีคนใช้นะลูกเมื่อวานนะครับไปธนาคารมากะว่าจะไปขอกู้เงินทําธุรกิจสะหน่อยอเจอไล่ไปอาบแดดเฉยเลยครับธนาคารที่ไหนครับเนี่ยแปลกมากเลยเนี่ยใช่ครับแปลกจริงอะไรจริงแม่งเขาบอกว่าต้องการคนคล้ำอ่ะครับกูงงเลยอนะ นักเรียนนักเรียนคนไหนพูดภาษายุโรปได้บ้างโอ้ยสบายครับอาจารย์ผมเคยเรียนมาหลายภาษาอยู่ไหนลองซักภาษาสิทุกพิษทุกพิษทุกพิษเดียเด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอะไรของเองเนี่ยภาษาเช็คครับอื้มมีภาษาอื่นอีกไหมเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด,ปดอันนี้ภาษาอะไรภาษาสวิสครับดีมากมารับไปเต็มเต็มเลยนักเรียนคะแนนนะครับเต็มคุณนี่แหละ